สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิธีการเรียนคอร์ส Horizon นะครับของรุ่นที่ เก้า ก็คือที่จะสอบปี สองห้าหกเก้า นะครับ Horizon เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับคอร์สอื่นๆ พอสมควร เดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนนะครับว่าคอร์สจริงๆ มันจะมี สาม คอร์ส คือ Nether Horizon และ Zenith ตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่านักเรียนทุกคนเนี่ยใกล้จะเปิดเทอมหนึ่งแล้ว ก็คือคอร์สนี้มันเหมาะสำหรับเด็กม ห้า ที่กำลังขึ้นม หก ที่จะเข้ามหาลัยที่ต้องใช้ฟิสิกส์นะครับ คำแนะนำคือควรจะลงคอร์สไหนอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคอร์สกันดีกว่านะครับ ก็จริงๆเนี่ย คอร์สเนี่ยรายละเอียดคือเดี๋ยวผม refresh แป๊บนึง คอร์สเนี่ยมันจะมีคอร์ส Nether ก็คือที่เป็นคอร์สเนื้อหานะครับ อันนี้ก็รอบสดก็ไม่มีละ ก็ถือว่ามันสอนจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าจะลงก็ต้องไปลงเป็นออนไลน์ ความแตกต่างของการลงคอร์สนี้กับคอร์ส Horizon และคอร์ส Zenith คือเป็นคอร์สหลังจากนี้จะเป็นยังไง ก็คือ ถ้าน้องตอนนี้ที่จะเรียน เข้าเพื่อเข้ามหาลัยเนี่ยแล้วรู้สึกว่าฟิสิกส์พื้นฐานค่อนข้างแย่มากๆ หมายถึงว่าไม่มีความรู้ฟิสิกส์เลย เริ่มจากศูนย์เลย ยังไงก็ยังอยากแนะนำให้ลง Nether แต่มันจะเหนื่อยมาก เพราะเหตุการณ์ที่หนึ่งคือ Nether เนี่ยมันจะมาเริ่มฟิสิกส์ทุกๆอย่างตั้งแต่นับหนึ่งใหม่ แล้วก็การบ้านก็จะค่อนข้างเยอะ โจทย์ก็ค่อนข้างเยอะ มันจะไม่ใช่การเน้นสอบ แต่มันจะเป็นการเน้นความเข้าใจถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบจริง ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกคอร์สต้องทำหนังสือกระทรวงส่งพี่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่เหมือนกับตามหลักสูตรนะ ก็ประมาณ สองพัน ข้อ ทุกคนก็ต้องพยายามทำให้ครบนะครับ ดังนั้นคำถามคือถ้าฟิสิกส์พอได้แล้ว หรือว่าอาจจะเรียนที่อื่นมาแล้ว หรือพื้นฐานพอดีอยู่แล้ว หรือ เรียนฟิสิกส์มาหลายบทแล้วครับ ขาดอยู่แค่บท สอง บททำยังไงดี ก็อันนี้คือเป็นรายละเอียดของคอร์ส Horizon นะครับ คือคอร์ส Horizon เนี่ยจะเรียน อันนี้ฟังรายละเอียดดีๆนะครับ คอร์ส Horizon จะเรียนทั้งหมด สาม วันนะ คือในโบชัวมันจะเรียนอยู่วันเดียว เดี๋ยวพี่เขียนเพื่อให้น้องเข้าใจง่ายๆดีกว่า Horizon เนี่ยมันจะเรียนเอ่อรอบวันเสาร์ รอบวันอาทิตย์ เสาร์ก็เช้านะครับ ก็คือ แปดจุดสี่ห้า ถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ โดยประมาณ วันอาทิตย์ก็ แปดจุดสี่ห้า ถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ โดยประมาณ แล้วก็มีวันพฤหัสนะครับ ตอนเย็นนะ ก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ โดยประมาณคร่าวๆ วันเสาร์นี่จะเป็นคลาสสิกของ Horizon เลย คือพี่จะสรุปเนื้อหาให้ก่อน แยกบทนะครับ โทษ แล้วก็สอบ ซึ่งจะไม่บอกนะครับว่าสอบกี่ชุด แต่ครั้งแรกสอบชุดเดียวแน่นอน เรื่องการวัด สอนเรื่องการวัดเสร็จปุ๊บแล้วสอบเลยชุดเดียว แต่วันอาทิตย์และวันพฤหัสจะต่างกันพอสมควร ถ้าน้องลงคอร์สนี้คอร์สเดียว น้องจะมาเรียนได้ สาม วันเลย คือถ้าอยากมาสดนะ condition ในนี้คือย้ำอีกรอบ พี่ไม่ได้แยกรอบสด รอบเทป รอบไลฟ์รอบอะไรก็ตาม คือลงปุ๊บน้องจะมาแบบไหนก็ได้ แต่ห้องสดมันมีประมาณ สี่สิบห้า ที่นั่งให้น้องเลือก ใครมาก่อนได้ก่อนในแต่ละครั้งนะครับ น้องบอกว่างแค่วันอาทิตย์ก็มาแค่วันอาทิตย์ ว่างแค่วันพฤหัสก็มาแค่วันพฤหัส ว่างสามวันจะมาสามวันก็แล้วแต่ ถ้าที่นั่งไม่พออาจจะมีที่นั่งเสริมนิดหน่อยจะนั่งพื้นพี่ก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็จริงๆไม่ได้เก็บราคาเป็นคอร์สสด ก็ตามโบชัวเขียนไว้มันมีวันเดียวแล้วก็อันนี้ก็สามเท่านะครับ ทุกอันอัดเทปให้หมดเลย ยกเว้นช่วงที่คุยเรื่องปรัชญานิดหน่อยที่อาจจะเสี่ยงๆกับน้องนะ หมาย <laughs> ถึงบางคนพูดอะไรก็เสี่ยงๆหาเรื่องคนอื่นก็อย่าดีกว่า อ่ะวันเสาร์เนี่ยการสอบเนี่ยจะเป็นชุดใหม่ ของปีนี้เลย พี่จะแต่งใหม่ล่าสุด ซึ่งมันจะง่ายขึ้น เพราะข้อสอบจริงมันไม่ได้ยากมากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ แต่พี่ก็ออกข้อสอบยาก วันพฤหัสจะเป็นสอบแยกชุดเหมือนกันนะครับ ก็จะล้อกับวันเสาร์เลย แต่เป็นชุดเดิม เป็นชุดที่มันยากกว่า ซึ่งชุดที่มันยากกว่าเนี่ยปีที่แล้วพี่อัดเทปไว้หมด บางคนบอกไฟแรงผมอยากทำเลยครับ มีเทปให้หมดเลยนะ แต่จาก feedback พี่ๆเขาที่บอกปีที่แล้วก็ เอ้ย อยากให้ออกอีกชุดหนึ่งให้มันง่ายขึ้น พี่ตี้พอทำให้ได้ไหม ก็ ก็ต้องทำอ่ะ <laughs> วันอาทิตย์อันนี้จะเป็นสอน ที แพด หนึ่ง และ สาม นะครับ เผอิญ ที แพด หนึ่ง และ สาม มีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกันมาก แล้วก็ใช้คล้ายๆกัน ดังนั้นควรจะเรียนทั้งคู่ หมายถึงว่าหมอพี่ก็แนะนำให้ไปสอบ ที แพด สาม ด้วย เพราะจะได้ไม่ตื่นข้อสอบ ตัวข้อสอบมันคล้ายๆกัน วิศวะพี่ก็วิศวะจะเศร้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ที แพด สาม มาสอบก่อน ที แพด หนึ่ง <laughs> น้องหมอมันจะได้เปรียบตรงที่เขาจะมาลองสนามสอบน้องก่อน <laughs> ที แกต อย่างเงี้ย ที แพด ที่หนึ่ง ที แกต อย่างเงี้ย เพราะนั้น หมอจะมีโอกาสได้ลอง หมอทันตะเภสัชเนี่ยมีโอกาสได้ลองสนาม ที แกต แล้วก็ ที แพด หนึ่ง ก่อน แล้วเอ๊ะ ที แพด สาม กับ ที แกต ก่อน ก่อนไปสอบ ที แพด หนึ่ง ในอีก สองสาม วีคถัดมานะครับ วีค สอง วีคถัดมา ก็ พี่จะสอนในวันอาทิตย์ให้ แถมให้ทั้งเช่า เชื่อมโยง ความถนัดแพทย์ ความถนัดวิศวะมองอะไรพวกนี้ ก็จะมีข้อสอบจากรุ่นพี่ที่เขาจำจำมาให้แจกพวกน้องด้วย ก็ทั้งหมดนี้แถมไปให้เลยนะ จริงๆตัวตามตารางราคาที่น้องออกเนี่ย สรุปเนื้อหาแยกบท ยี่สิบ บทเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ ไหวละ แต่ที่เหลือพี่แถมไม่ฟรี เพราะนั้นจริงๆจะมีข้อสอบทั้งหมด สี่สิบ ชุด ชุดละ สิบ ข้อก็ สี่ร้อย ข้อที่ไม่ซ้ำกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่แต่งนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ข้อสอบพี่แต่ง แล้วก็จะมีสรุปเนื้อหา แต่คำแนะนำคือสรุปเนื้อหาเนี่ยไม่แนะนำให้คนที่ไม่มีความรู้ฟิสิกส์เลยมาดู มันจะยากมาก มันจะเหมือนกับปึ้ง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  แล้วทำยังไงดี อ่ะ ทำยังไงดีงั้นมาดูส่วนนี้ดีกว่า ตัวคอร์สเนี่ยหลังจากที่น้องลงเนี่ยไฟล์เป็น พี ดี เอฟ รายละเอียดไลฟ์ทาง YouTube เหมือนที่ดูอยู่งี้น้องก็จัดการเองนะครับ แต่พอเข้ามาในคอร์สปุ๊บมันจะเป็นกลุ่มไลน์อย่างงี้ Horizon เนี่ย น้องเข้ามาในโน้ตกลุ่ม ในตัวโน้ตของกลุ่มเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่พี่แถมให้ทุกปีอยู่แล้วเราคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากคือพี่จะแถมเทปเนื้อหา Nether ของปีที่แล้วให้ไม่รวมโจทย์นะครับมันจะเป็นเนื้อหาบวกโจทย์นิดหน่อยแต่จะไม่มีเฉลยการบ้านอะไรพวกนี้ให้คืออยากให้น้องดูเนื้อหาคร่าวๆคือมีทุกบทเลยบางคนไม่ได้เรียนม หก มาไม่ได้เรียนอะไรมาเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย มีตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องสุดท้ายก็คือตั้งแต่แบบพื้นฐานฟิสิกส์ การวัดกลศาสตร์แยกหมดเลยจนถึงเรื่องสุดท้ายก็คือ quantum mechanics หรือ ฟิสิกส์นิวเคลียร์ที่มันเป็นพื้นฐานนะครับ basic สำหรับเด็กม หก ไฟล์เรียนอยู่นี่น้องเข้าไปดูได้หมดเลยก็จิ้มปุ๊บดูปั๊บอ่าโทษโทษจิ้มผิดน้องจิ้มปุ๊บอ่ามันก็จะมีลิงก์เข้าไปปุ๊บน้องก็เข้าไปดูเลยนะครับมันก็มีวิดีโอให้ดู นะคำแนะนำที่สำคัญคือ ถ้าน้องรู้สึกว่าพื้นฐานไม่แม่นอยากเรียนฟิสิกส์ใหม่หมดเลย เออถ้ามีปัญหาเรื่องเงินบอกพี่ได้เลยครับอยากเรียน Nether มากแต่มีปัญหาเรื่องเงินอะไรคุยนอกรอบได้ สำหรับเทป Nether พวกนี้แล้วน้องอยากจะดูก่อนที่มาเรียนคำแนะนำคือสมมติ week หนึ่งพี่บอกว่า week หนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องเรียนเรื่องการวัด ดังนั้นก่อนที่จะมาเรียน week หนึ่งน้องต้องดูเทปหนึ่งให้จบก่อน week สองจะสอบเรื่อง kinematic อะไรพวกนี้น้องการเคลื่อนที่สามารถ week สองอาจจะต้องดูเทปสองเทปสามให้จบก่อนนะก่อนจะมาทำหนังสือกระทรวงเพราะนั้นมันจะมีโอกาสสุดท้ายให้น้องแก้ตัวแล้วสำหรับการสอบฟิสิกส์คือคอร์ส Horizon เนี่ยแหละครับถ้ามาเริ่ม Zenith เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ทันแล้ว Horizon เนี่ยจะเหนื่อยมากสำหรับคนที่เหมือนกับยังไม่ได้เรียนอะไรมา เหนื่อยยังไงสมมุติว่าสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับสัปดาห์แรกเปิดวันที่สิบเอ็ดสมมติพี่เปิด เอ่อ เปิดวันที่สิบ สิบเอ็ดนี่ สิบพฤษภาคม สัปดาห์แรกเนี่ยก่อนถึงสัปดาห์แรกนะครับสิบ สิบเอ็ดแล้วก็วันอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยน้องควรจะทำหนังสือกระทรวงให้จบบทที่หนึ่ง ดูเทป Nether พี่ให้จบอันแรกสำหรับคนที่เรียน Nether แล้วในปีล่าสุดก็ดูของปีล่าสุดไปเลยนะครับไม่ต้องดูของปีที่แล้ว ให้จบอันแรก ก่อนที่จะมาสอบของจริงที่เป็นข้อสอบชุดพี่หนึ่งครั้งแล้วสอบตอนวันพฤหัสอีกหนึ่งครั้งดังนั้นแปลว่าน้องเนี่ยจะ ได้สอบสองชุด ซึ่งเป็นเรื่องเดิมคือมีโอกาสได้แก้ตัววันพฤหัสอีกทีที่มันยากขึ้นอะไรอย่างงี้พวกนี้ ดังนั้นมันจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่พอจบคอร์ส Horizon ฟิสิกส์น้องจะจบอีกหนึ่งครั้ง สำหรับคนที่เรียน Nether แล้วมันจะดีมากตรงที่น้องได้ทวนฟิสิกส์ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วสอบด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้เรียน Nether ก็จะมีข้อดีตรงที่น้องได้ทวนแบบเรียนหนักมากๆอะฟิสิกส์แล้วจบจริงๆไม่ได้จบแบบเอ้ยเรียนพิเศษจบแล้วก็ไหวอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่ไฟแรงมากพี่มีเทป Horizon ให้เลย ของรุ่นที่แล้วก็คือรุ่นที่แปดครบทุกชุด ข้อสอบครบทุกชุดแต่คำแนะนำถ้าน้องว่างมาเรียนสดหรือว่าอยากดูเป็นไลฟ์ของวันพฤหัสอย่าเพิ่งดู เพราะว่าความตื่นเต้นในการสอบไม่เหมือนกันหรอกกับการดูเทป โอเคนะครับพอพวกนี้สำคัญ อันนี้เพิ่มเติมที่แถมให้นะครับ ข้างในจะมีรีวิวของรุ่น หก รุ่น เจ็ด รุ่น แปด ที่บอกควรอ่านหนังสือยังไงควรทำอะไรบ้างเนี่ยมีให้หมดเลย แนะนำการเตรียมตัวสอบ จัดตารางเวลายังไง หนังสือกระทรวงนี่คือการบ้าน น้องควรต้องทำทุกข้อนะครับ หนังสือกระทรวง อย่างน้อยทำฟิสิกส์ให้จบภายใน Nether Horizon แล้วก็ต้องทำเลขเคมีชีวะด้วยนะ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของคอร์ส Horizon ดังนั้นถ้าน้องสนใจก็ลองเตรียมตัวนิดนึง มันจะหนัก คอร์ส Horizon เป็นคอร์สที่เหนื่อยที่สุด แล้วคำถามคือแล้วแล้ว Zenith จะต่างไงกับ Horizon ก็คือ Zenith เป็นคอร์สทำโจทย์ข้อสอบจริง ข้อสอบรวมชุด ข้อสอบพี่แต่งอะไรก็ตาม แต่ว่ามันจะเหมือนของจริงเลยคือ สามสิบ ข้อ ยี่สิบห้า ข้อแล้วแต่ชุดแล้วแต่ปี ที แพด สาม เลยของจริงนะในช่วงแรก รวมถึงการดูแลหลังสอบติดด้วยว่าจะทำยังไงบ้าง หรือว่าเลือกคณะอะไร Zenith เนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่เหมือนกับเหนื่อยน้องสบายพี่หน่อย <laughs> พอข้อสอบจริงแบบพี่ทำแล้วก็สบายกว่าอะไรเงี้ยแต่ Horizon จะเหนื่อยทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ชิลมากเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ถ้าตัดสินใจลงแล้วก็เต็มที่แล้วกันนะครับ ใครจะมาสดอะไรก็ขอให้ตั้งใจนิดนึงนะครับ ไม่ใช่มาเล่นๆเล่นอะไรพวกนี้ เพราะว่าเทปเนี่ยจะส่งไปให้เด็กต่างจังหวัดหรือคนที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนสดด้วย พี่ก็อยากให้คุณภาพเทปมันดีนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ใน ไลน์ แอด Mekkorn ให้นักเรียนสมัครเองนะครับ สวัสดีครับ